สตาร์ทเท้าติดปกติ ต้องวัดตอนเปิดสวิตช์อ่ะเห็นไหมมันจะลดปุ๊บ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 แต่รีเลย์ดังทำงานเลยลดปุ๊บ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  ปิด สวัสดีวัยรุ่นภูทร วันนี้ก็ Scoppy ตัวใหม่ ตัวนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช้ ในสตาร์ทมันสตาร์ทกับมัดนี่อาการอ่ะ คือสตาร์ทมือไม่ได้ แต่สตาร์ทเท้าติดขี่ได้ลองสตาร์ทเท้ากันดูก่อน นะ แขวนหน้าจออะไรมันไม่ขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าถอดแบตออก สตาร์ทเท้าติดปกติ ทีนี้ สตาร์ทมือ ไม่ติด เป็นที่อะไรมาดูกัน ก่อนอื่นเราวัดดูแบตก่อนเนาะ ลูกแรก 12.9 นะ 13.7 12.9 ปกติมันก็มีไฟนะ เห็นไหม ทีนี้ทำไมมันสตาร์ทไม่ติด ลูกนี้คือลูกติดรถลูกนี้ที่เราเอามา test เราใส่ลูกนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูอะไร ดูนะ วัดก่อนปึ๊บ 12.9 เนาะ 2.9 แล้วเราจะเปิดสวิตช์ เปิดปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหม รีเลย์ดังทำงานเลยรถปึ๊บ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  ปิด พอปิดก็12 กว่า สตาร์ทไม่ติดเห็นไหมสตาร์ทไม่ติด ก็เลย ลองเปลี่ยนแบตลูกที่สอง เริ่มตั้ง ลูกนี้ ตอนนี้ชาร์จมาทั้งสองลูกนะ ชาร์จใหม่ทั้งสองลูกเลย แล้วก็วัดเหมือนเดิม ลูกใหม่แล้วเราก็วัดเหมือนเดิมนะ นี่อยู่ 13.7 แต่ต้องดูตอนเวลาเปิดสวิตช์ปุ๊บนะเปิดปุ๊บ เห็นไหมมันก็ลด มา แต่สตาร์ทติดไหมเดี๋ยวสตาร์ทดูปุ๊บ สตาร์ทติดนะครับ โอเค ก็สรุปได้ว่า ไม่ได้เป็นที่อะไรแบต มันเสื่อมแต่พอชาร์จแล้วโวลต์มันใกล้เคียงกัน แต่น่าจะแอมมัน ไม่ได้มั้งเนาะ ทีนี้ พอเราวัดบางทีถ้าเราอาการแบบนี้ถ้าเราเอาหม้อแบตไปให้ร้านชาร์จปุ๊บเขาก็วัดมาให้12 โวลต์ 13 โวลต์มาเต็ม เดี๋ยวเรามาใส่ไม่ติด เราก็ต้องเนี่ยต้องวัดตอนเปิดสวิตช์เห็นไหมมันจะลดปุ๊บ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 แต่พอเป็นอีกลูกหนึ่งมันจะลดมาเหลือ12 กว่าก็เลยสตาร์ทได้ เห็นไหม ง่ายๆนะครับ ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ